สวัสดีครับอยู่กับเราน้องลักกี้พี่โดโด้นะครับวันนี้เราก็จะพาน้องลักกี้ออกไปเปิดหูเปิดตากันครับผม อ่าสวัสดีค่ะก่อนที่สวย ค่ะสวยๆลูกที่สวย ไหนสวยๆก่อนแม่ลุง สวยสวัสดีค่ะ อ่ะ ครับเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปกันไปลูก ไปเที่ยว บ้านแสงจันทร์ดีกว่า เราก็จะไปบ้านแสงจันทร์กันครับผม ไปกับลักกี้สองคน ไปลูก มาเร็ว สี่คู่เลยครับ โอ้รูบ้านไปแล้ว ไป ซ้ายซ้ายเฮ้ย โอ้กลัวไก่โอ้กลัวไก่ มามา สวัสดีครับแสงจันทร์ โอ้แสงจันทร์ได้ประตูใหม่แล้วนะครับมามา มามา มาแสงจันทร์มามาชี้มา ชี้ มาแสงจันทร์นะครับนี่ อันนี้แสงจันทร์ได้ประตูใหม่แล้ว โอ้ทักทายกันแล้วครับ มาถึงก็ทักทายกันเลย การทักทายกันของช้างนะครับ <laughs> คุยกับน้องคุยกับน้อง ถอย คุยกับน้อง วันนี้เขาเปิดร่องกลางนะครับวันนี้เขาเปิดร่องกลางให้คุณให้ช้างน้อยเริ่มอยู่กับคุณป้าได้นะครับ คุณแม่ก็เริ่มไม่ห่วงแล้วครับผม คุณแม่เริ่มไม่ห่วงครับก็เริ่มค่อยเคยชินถอย ถอยถอย อันนี้ไม่ใช่แม่เขานะครับอันนี้เป็นป้าลำไยครับ โอป้าทองคำนะครับผมนู่น ทองคำนี่จะห่วงลูกยิ่งกว่าแม่นะ คุยกับน้องลูกคุยกับน้องดิ คุยกับน้องดิคุยกันดิว่าเป็นยังไงอยู่ในคอก ได้เดินไม่ได้เดินไปไหนอยู่ในคอกไม่ได้เดินไปไหนคุยกันดิ ถามทำไถ ว่าได้ไปไหนหรือเปล่าลักกี้ได้เดินประจำนะนี่ลักกี้ ลักกี้ไปทำอะไรอีกลูก โอ้ย มาลูกมา นี่นะครับก็ ตอนนี้ก็ได้เวลาเย็นแล้วนะครับก็เลยพาลักกี้เดินทัวร์ถอยมา เอาเอาไอ้ตัวเล็กเอา มา มาลูกมา สัมภาษณ์ตัวเล็กก่อนมานี่เล็กเร็ว เล็กเป็นยังไงครับนี่ วันนี้ปล่อยไม่ได้วันนี้ว่าจะเข้าไปเข้าไม่ได้เขาเขาล็อกล็อกประตูแล้วก็ผูกเชือกนะครับ เดี๋ยวต้องแกะ ก็แกะเชือกอีกหลายเรื่องอีกนะครับผม นี่นะครับแสงจันทร์น้อยของเราเก้าเดือนแล้ว ครบเก้าเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลักกี้เดี๋ยว ลักกี้ก็ห่วงครับผมมาเล่นกับแสงจันทร์หน่อยไม่ได้เลย นี่คุณป้าลำไยป้าทองคำ ไปใส่คอเขานึกว่าแม่ ไปลองกินนมครับนึกว่าแม่ตัวเอง ไม่มีนมหรอกแม่ตัวเองอยู่ฝั่งนู้น เป็นยังไงคุยกันสิ เออคุยกันดิเอา ถามไถ่กันที่เป็นยังไงสบายดีไหม อืมอยากมาเล่นไหม อยากมาเล่นกับลักกี้หรือเปล่า ลักกี้ได้เดินออกทุกวันนะแสงนะ นี่นะครับผมคุยกันแล้วครับ สงสัยอยากมีเพื่อนเล่นนะครับเนาะ อยากมีเพื่อนเล่น ตอนนี้คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยห่วงแล้วครับ แม่ไม่ค่อยห่วงแล้วอ๋ออย่าดึงจะขออีก น่าจะพาพาพาเล่นได้อยู่ครับนี่ <laughs> มาเล่นกันครับผม ก็บางวันนี้มาแวะมาหาน้องแสงจันทร์นะครับเนาะ ครับวันนี้อยากไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าเขาปิดประตูไว้นะครับ ใช้เชือกผูกไว้ เข้าไปไม่ได้ นะครับ เข้าไปได้นะครับแต่ต้องแกะเชือกหลายอย่างครับ ก็เลยไม่เข้าไป นะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะมาหาบ่อยๆนะลูกนี่เฮ้ย จี้ถอยมาลูก นึกว่าแม่ตัวเอง จะกินนมครับนึกว่าแม่ตัวเอง ที่ไหนได้เป็นคุณป้านะครับ ลักกี้กับแสงจันทร์คุยกัน เอ๊ะ แมวลูก เมื่อไรแสงจะได้แสง แสงอยากเล่นรุ่นเดียวกันนะครับอยากเล่นเด็กเหมือนกัน ว่าโตช้างตัวโตนี่เล่นไม่สนุกเลยแสงว่านะครับ จับหัวเลยลูกจับหัวหน่อย ไอ้ กอดโอ้ ทางนู้นห่วงครับทางนู้นห่วง ห่วงยิ่งกว่าแม่ครับทีนี้ อันนี้น้องก็อยากให้พี่กอดครับ น้องอยากให้พี่กอด คุยตามภาษาช้างนะครับอะไรลูก ลักกี้มาเห็นหัวหารครับ มาเห็นหัวหารเขา อ๋อถอยถอยเอาปาก เดี๋ยวกินหัวหารเขาครับ ถอยมา เอาปาก เอาปาก งับเออ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กลอยหลัง ตัวเล็กอยากเล่นนะครับมา แสงจันทร์ แสงจันทร์ จำได้ไหม <laughs> ดูนะครับผม ถอยถอยถอย ดูคุณป้ากำลังวันนี้แดดร้อนนะครับ ไปกลับบ้านลูก กลับบ้านดีกว่าครับ กินต้นสับปะรดเขา กินครับเดินแวะทุกบ้านเดี๋ยวอิ่ม มามามา เก็บมา เดี๋ยวแวะทุกบ้านเดี๋ยวอิ่มครับ ไปลูกไปมาเร็ว เร็ว อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้ม มาเร็วลูกเร็ว มา มาวะ กินของเขาเนี่ยอร่อยจริงเลย มามามา เอ้มาเร็ว เฮ้ย นี่มานะ กลับบ้านกันต่อครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้ด้วยนะครับวันนี้น้องลักกี้พาทัวร์บ้านน้องแสงจันทร์ นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพบกับ เราคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ